สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายของคนที่เกิดในปีมะเส็ง ประจำเดือนเมษายน 2564 ครับ สำหรับผู้ที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช 2496 2508 2520 2532 2544 หรือถ้ามากน้อยกว่านั้นท่านก็สามารถบวกลบอีก 12 ปีครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดปีมะเส็งในเดือนเมษายนนี้ ดาวจันทรคติลอยอยู่กลางท้องฟ้า ปรากฏมีดาวมงคลเข้ามาอยู่ในโชคชะตาของท่านครับ จึงจะส่งผลดีต่อคนที่เกิดปีมะเส็ง จะเกิดความโดดเด่นครับ และจะเกิดการเปลี่ยนแปลง หลายๆ ด้านอาจารย์มองว่าดีขึ้นครับ แต่อาจจะมีบางเรื่องที่อาจจะต้องเตือนคนที่เกิดปีมะเส็งด้วย ความโชคดีหลายๆ ด้านจะเข้าหาสู่ตัวท่านครับ แต่ก่อนที่ท่านจะโชคดีหรือผลลัพธ์จะดีต่อตัวท่าน มักจะเกิดปัญหาและความวุ่นวายก่อน ด้านการงานครับ งานในเดือนนี้ค่อนข้างจะวุ่นวาย มีภาระงานเข้ามาให้ท่านต้องรับผิดชอบค่อนข้างมากครับ ดังนั้นควรที่จะใจเย็นๆ อย่าใจร้อนนะครับ ควรตั้งใจและค่อยๆแก้ปัญหาไปแต่ละข้อ เพราะอาจจะเกิดความเสียหายหรือความผิดพลาดที่มาจากความรีบร้อนของตัวท่านได้ครับ แต่พอเข้าช่วงสงกรานต์ไปตัวท่านจะสบายตัวขึ้น งานของท่านจะมีตัวช่วยเข้ามาครับ ผลลัพธ์จากงานจะดี สำหรับคนที่ว่างงานครับ ก็คงต้องลองโอกาสและรองานอยู่ แต่คนที่มีงานทำอยู่แล้วครับ ควรที่จะรักษางานไว้ มิควรที่คิดจะลาออกหรือเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้นะครับ การเงินในเดือนนี้ครับ รายรับของท่านยังพอพึ่งพาได้ครับ นอกเหนือจากรายรับหรือรายได้ประจำที่ท่านมีอยู่ จะมีรายได้เข้ามาจากทางอื่นครับ ที่เข้าช่วยท่านในเดือนนี้ด้วย สงกรานต์นี้ คนที่เกิดในปีมะเส็งครับ รายจ่ายของท่านค่อนข้างที่จะมากนะครับ รายจ่ายของท่านจะมาจากครอบครัว มาจากบุคคลรอบข้างของท่านครับ และในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่เข้าสังคมค่อนข้างบ่อย ดังนั้นรายจ่ายหนักแน่นอนครับ ควรวางแผนและสำรองเงินใช้ในช่วงนี้ด้วยนะครับ และมิควรที่จะใช้เงินเกินตัว ใช้เงินโดยประมาท เพราะปลายเดือน ท่านมีโอกาสที่จะหมุนเงินไม่ทันครับ และมีปัญหาเกี่ยวกับด้านการเงินตามมา ความรักในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นครับ ความรักจะกลับมาหาท่านอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนมีคู่ แต่การกลับมาของความรัก จะมาหลากหลายอารมณ์ครับ ความรักมักจะแง่งอนกันและกัน เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกครับ มีทะเลาะ มีความสุข มีความเศร้าเขาน้ำตา รักค่อนข้างที่จะโดดเด่นครับแต่โดยรวมแล้วมองว่ายังรักกันดี แต่ความรักของท่านจะมีมากขึ้น ในเดือนเมษายน สำหรับวัยที่มีความรักอยู่นะครับ ความรักจะเป็นส่วนสำคัญในช่วงนี้เลยทีเดียว โดดเด่นค่อนข้างมากครับ และสำหรับบางท่านครับ มีเกณฑ์ที่ความรักเก่าของท่านจะหวนกลับ ความสุขจะกลับมาอีกครั้งครับ โดยเฉพาะท่านที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช 2520 ครับ ด้านสุขภาพในเดือนนี้ ไม่มีอะไรน่าห่วงครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการเจ็บป่วย รวมไปถึงอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในเดือนเมษายน มีดาวมงคลและมีดาวเทวดาคอยคุ้มครองคนที่เกิดปีมะเส็งในช่วงเดือนนี้ครับ แต่อาการเจ็บป่วยอาจารย์มองว่ามีเพียงเล็กน้อยครับ นั่นก็คืออาการเมื่อยล้า อาการปวดเมื่อย ปวดแขนปวดขาครับ จากการทำงานหนักของท่าน ส่วนอาการเจ็บป่วยของคนในบ้านท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นบุตรหลาน หรือผู้อาวุโสครับ เข้าเดือนเมษายนไปแล้ว อาการของบุคคลเหล่านั้นจะดีขึ้นครับ มาถึงด้านสุดท้ายครับ ด้านโชคลาภ ดาวบนท้องฟ้าที่แสดงถึงความโชคดีของคนที่เกิดในปีมะเส็งครับ มีดาวมงคลปรากฏอยู่ ดังนั้นครับ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะถูกหวย และได้ฉลองช่วงสงกรานต์ มีเกณฑ์ที่มีเงินก้อนเข้าด้วยครับ โชคลาภจะมาจากผู้อาวุโสครับ และความฝันของท่าน หมายเลขมงคลได้แก่หมายเลข 50 58 และ 59 ครับ เดือนนี้อาจจะดูเหมือนผ่านไปอย่างรวดเร็วครับ แต่เดือนนี้บอกได้เลยว่า ความสุขจะเข้าหาคนที่เกิดปีมะเส็งครับ แต่อาจจะต้องฝ่าฟันหรือมีอุปสรรคปัญหาให้แก้ไขบ้าง ความรักค่อนข้างที่จะโดดเด่นครับ เรียกได้ว่าจะนำโชคมาหาตัวท่านด้วย สุดท้ายนี้อาจารย์ขออวยพรให้แฟนคลับคนที่เกิดปีมะเส็งทุกท่าน เดือนเมษายน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่รวยๆปังๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ